ยไหนดูในรูปตัวใหญ่อะพี่โตชอบถ่ายใกล้อะ
เจอ เหรอเจอกันครั้งแรกนะครับ
เสื้อตัวใหญ่
พี่อ๋อยกับของขวัญนะฮะ
ให้ดูแต่แม่ดูย่ามันสิ
ย่ามา ย่ามาจะกินนม
จะกินอีกแหละกินอย่างเดียว
กินเอามองอะมองย่าเอามอง
แม่ แม่กะตัวมันไม่ถูกแม่ซื้อตัวนี้หนูใส่จะใหญ่ สงสัยจะใหญ่เอาตัวใหญ่มาก่อนโว้ว
โอ้
ตัวเล็กก็มีอีก
เก็บไว้ก่อน
เห็นในรูปมันตัวใหญ่อะ ใช่ไหมลูก
ใครเนี่ยไหนคุยกับย่าสิ
ใช่ไหมจ๊ะอีหนู
คุยกับย่าแม่อุ้มไหม
ไม่ได้อุ้มนานแล้วไม่ได้ไอ้ไม่ถนัด วางบนที่นอนวางบนที่นอนวางบนที่นอนก่อน
แม่ เอาที่นอนก่อนนะ
เอ้ยลูกหมา เอ๊ะใครอุ้มหนูอ่ะ ใครอุ้มหนูอ่ะ
หน้าเหมือนโตหรือเหมือนตั้มหรือไม่เหมือนใคร
ไม่รู้พ่อว่าเหมือนพี่โตพ่อนั่งดูทุกวันว่าไปดูสินั่งดูวิดีโออยู่ได้เนาะ ไปดูตัวจริงเลยใครอ่ะ พูดมากไงคนนี้เนาะ
งงเอ้ยเสียงไม่คุ้นกันนะ
ไม่คุ้นไม่คุ้นเดี๋ยวให้นาน
เดี๋ยวก็คุ้นเดี๋ยวให้คุ้นละเดี๋ยวให้คุ้น
นานนานไม่ได้อุ้มไม่เคยอุ้มนานแล้ว ใช่ไหมลูก อุ้ยทำไมแขนหนูห้อยอย่างนั้นนะ
นี่
อุดอัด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 อุดก็ไม่ยีร้องนะ
ไม่ลองเฉพาะตอนหิวค่ะแม่
หิวกับกินแค่นั้นแหละหิวกับขี้
อุ้ยโตพี่โต ตอนที่พี่โตถ่ายดูตัวใหญ่อะ
ถอยใกล้
แม่โอ้โหตัวใหญ่จังโอ้แม่ย่าก็ซื้อชุดใหญ่มากลัวว่าหนูใส่ไม่ได้ ชุดเล็กไม่เอามาเพราะว่าเดี๋ยวตัวใหญ่ใส่ไม่ได้เนาะลูกเนาะ ใครมา หน้านิ้วมิ้วคิ้วขมวด
ผมกับตั้มเป็นไหมคิ้วขมวดอย่างเงี้ย
ไม่รู้จำไม่ได้ นะลูกนะ ไปนครสวรรค์ตั้งหลายวัน
อ่ะมาได้ลูกผู้หญิงได้หลานผู้หญิงฮะ
ก็ดีนะให้เขานอนเล่นเขานอนคว่ำเลยได้ไหม ยัง
จับความ
นะ ตุว่าคว่ำเนี่ยต้องมีคนเฝ้า
ต้องดูเพราะว่าเขายังคอยังไม่แข็ง
ก็ใช่ไง ต้องคอยดู
แต่ คือถ้าไม่มีคนดูนะหงายแต่ถ้ามีคนเฝ้าไว้อะต้องคว่ำได้
อึดอัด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 
หิวนมหรือเปล่าเดี๋ยวเตรียม
อึดอัดเหรอลูก
เมื่อกี้ติดกินไปออนเดียว
เอาร้องดังๆเลยอ่ะ
หนู
โอ้ยแม่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเวลามันร้องแม่จะหายอยาก
เมื่อกี้ นี่โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเวลามันร้องแม่จะ
หิวนม
เหรอ
ตกใจว่ามันร้อง
ร้องดังๆเลยลูก
หิวนม
หลานเจ๊อ๋อย
ไอโตอยู่รับหลังไอเจ๊แตนเจ๊แตนอยู่ตอนเอ๊
อะไร ดูเดี๋ยวดูลิศมัน
เอาดังๆเลยเอาดังๆเลย
เอาอย่าไปเขย่าเอาปล่อยให้มันร้องเฉยๆเอาไว้นะ
เอาดังๆเลย ดังๆเลยลูกอ่ะดังๆเลย อุ้
เนี่ยอย่าไปเขย่านะเดี๋ยวรอดูนะจะร้องเร่งดีกี่
ย เอ้ ย
มันแลบลิ้นอยู่ปะล่ะ
แลบอยู่แลบอยู่แล้วเขย่าจะไม่ร้องต้องแบบปล่อยให้อยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวมันร้องเต็มที่เลยอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำหน้านิ้วคิ้วขมวด
จะกินจะกินจะกิน
แล้วไม่ได้อุ้ยตดแตกเลยไม่ได้กินนมจากเต้ามั่งเลยเหรอนี่
ผสมกัน
เหรอ
เอาของจริงหมดเมื่อไหร่เอาของปลอมให้กิน แต่ตัวตีให้กินของจริงตลอดแหละ
คือบีบใส่ขวดเหรอ
ใช่หลังจากสดๆแล้วก็จากใส่ขวด
โอ้ โอ้ ตัวนิดแม่ดูในรูปไอ้โตถ่ายตัวเบ้อเร่อเลยไหนมาลองดูที่ลูก ไหนมาลองดูที่ให้แม่ให้กินกินป่ะอนุเปิดดิ
กินไม่ต้องห่วงเลย
กินแม่เดี๋ยวหนูเขย่าจริง
อ๋อ อ๋อชงทีละนิดนิดเองเหรอ
จ่ายทีละสองออนค่ะแม่
เอาอะไรอะลูก
เอ๊ะ
เอ้ยปัดก่อนโมโหปัด
โอ้โหงงงี้
<laughs> ดูจุ๊บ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 เลย
ต้องคอยระวังมันพอกินไปสักพักหนึ่งมันจะย้อยออกปาก
ย้อย
แกล้งแกล้ง แกล้ง
อ่ะ
<laughs> อ่ะ
สบายใจ สบายใจแล้ว
อร่อยอะลูก
นิ่ง
คุณพี่เจ๊อ๋อยมา
ดูดหายใจอึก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 เลย
อุ้ยวันนี้ครบรอบ1 เดือนน้องของขวัญเลยนี่ เจ๊อ๋อยมาพอดีเลยเจ๊อ๋อย
วันนี้วันที่19เหรอ
ใช่
อืม
เจ๊อ๋อยเมืองอรัญวันนั้นแม่ไปวันที่ไหนวันที่19วันที่แอมคลอดพอดีไหมที่ไปกับตั้ม
ใช่
ที่ไปโรงพยาบาล
ใช่ไหมแต่ว่า
ที่ไปที่คลอด
ใช่
ไม่เจอใครถูกไหม
ก็ให้ไปดูเขายังไม่ให้ออกมาไง แล้วแม่ก็กลับวันที่22วันที่ออกจากโรงพยาบาลนะ
ครับ
อุ้ยดูดอึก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 หายใจ
ดูดแรงดูดเร็ว
แม่ลองแกล้งดึงขวดเดี๋ยวมันไม่ยอมมันดึงกลับนะ
เดี๋ยวสำลัก
แกล้งลองดูก็ได้แกล้งดึงออกนิดเดียวมันดูดกลับรึบเลยนะ นะ
มันเด็กก็ธรรมดาอยู่นะใช่ไหมลูก เดี๋ยวพอโตหน่อยก็ให้จับเอง นี่ยังเล็กอยู่
คิดว่าจะอยู่เลี้ยงสักกี่เดือนครับพี่อ๋อยครับ
พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
ฮะพรุ่งนี้กลับแล้วเหรอ
<laughs> เนอะ เนอะ เยี่ยวเปล่าวะเนี่ย
พ่อแอมบอกว่าขอให้อยู่ให้ถึงสัก6 เดือนเถอะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เหมือนกันเราอยากให้อยู่ในบ้านเราอยู่กินนมแม่อะไรอย่างนั้นนะ
ก็ใช่ไง
บอกว่าเยี่ยขอเถอะขอสัก6 เดือน
อือฮะ
พูดแค่นั้นแหละแกก็บอกแกขอเถอะ
ขอเธอหมายถึงว่าแกจะมาเลี้ยงให้เหรอ
ไม่ขอให้แม่อยู่ให้ถึงแม่อ๋อย
อ๋อ
เราต้องถามแม่ก่อน
เออเดี๋ยวบอกผมจะไปลองบอกแม่ผมดูนะแต่ว่าแม่ผมจะว่ายังไงผมไม่รู้
ไม่งั้นก็สลับกับเจ๊แตนเอาตั้งงั้นน่ะ
อืม
ก็แม่ก็บอกแล้วว่าเด็กมันควรจะอยู่กับพ่อกับแม่
อืม
กลางวันเลี้ยงกลางคืนก็เลิกงานมาก็พ่อแม่มันดู เด็กแรกเกิดมันควรจะให้พ่อแม่ผูกพันไง
อยู่กับแม่นั่นแหละแม่อ๋อยอยู่ทั้งวันทั้งคืนไปเลยแม่มันตื่นทั้งคืนเลย
ไม่ใช่ไปทิ้ง เหรอ
ตี 3มันตื่นโอ้ยตาแป๊วไม่นอนเลย
ยังดีเหมือนโตนี่ตื่นมาร้องไห้หน้า
ตื่นมาร้องร้องเพื่อเอาอะไร
ไม่รู้แหกปากร้องไม่ได้นอนดี
ไอเนี่ยไอเนี่ยให้กินกินไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่นอนก็อยู่เฉยๆอย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่นอนแต่ก็ไม่ร้องแต่ก็ไม่นอน
แล้วก็ยังดีนี่ของพี่โตนี่คือร้องต้องมานั่งเขย่าอุ้มเขย่าเขย่าเขย่าอยู่โอ้ยเหนื่อยโต
ไอ้นี่ไม่ทำอะไรนะตื่นมาเฉยๆกินตอนไหนก็กินกินแล้วก็อยู่เฉย
หายใจหายใจ
หายใจแรงใช่นะเธอ
ขัดใจหิวอยากกิน
ชงทีละกี่ออนเนี่ยลูก
ทีละสองค่ะแม่
ๆสองบ้างสามบ้างนะ
นี่ขวดนี้มันกี่ขวดนี้มันเท่าไหร่
ห้าค่ะ
อ่า
เพราะว่าบางทีเขากินสองแล้วก็พอหมดเขากินอีกแค่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่บางทีก็กินอีกสองอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปเลี้ยงชุมพรไหม
แล้วก็จะ เลี้ยงชุมพรได้ไงอ่ะ
อืม
ไม่เอาไปได้แต่ก็ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อีกไง
อืมงั้นพี่อ๋อยก็ย้ายบ้านอยู่นี่นะ
<laughs> พ่อไม่มาแล้ว
ฮะ
มึงไปล้างขี้แมวให้ออกให้เหม็นไงเข้ามันเหม็นเหม็น
พูดอย่าพูดมึงกูเลยครับหลานจะติดไปไม่ดีนะครับ เป็นปมด้อยของหลานในอนาคตนะครับเฮ้ยพ่อแม่พูดมึงกูเอ๊ะอะไรเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยดูดกุ๊ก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 เลย ดูดกุ๊ก
กินเก่ง
ตาชั้นเดียวลูกเจ๊ก ลูกเจ๊กหลานเจ๊ก <laughs> ไอ้โตก็ชั้นเดียวเหมือนกันไอ้พ่อว่าอะไรปะ
อืม
พ่อเอารูปให้ดูมั้ง ไอ้เก๋ว่านั่นแหละเรียกมันซิมโบะมาก่อนว่า
ไอ้เก๋มันยังจำได้เหรอวะ
<laughs> มันจำได้
นานแล้วนะมันยังจำได้เหรอวะ
มัน นักหนาบอกว่านั่นแหละ
เป็น 20 ปีแล้วเป็น10 ปีแล้ว
เรียกเก๋ว่าซิมโบะซิมโบะลูกออกมาตัวเอง <laughs> ตาชั้นเดียวเหมือนกัน
แม่ไปเรียกเขาเห็นไหม
ซิมโบะ ไอ้เก๋มันทำสวยแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้เก๋ เนาะ เรียกอาเก๋ว่าซิมโบะ
อ่ะตี
อ่ะ อิ่มยังอะลูก อ่ะพอแล้วพอแล้ว ไม่ดูพ่อมันเหรอ
หืม
ดูพ่อเนอะ
ไม่รู้น้อง